เสื้อคลุมผ้าชีฟองทูโทนไล่สี เป็นเสื้อคอปาด ใส่ได้หลายแบบหลายงานหลายโอกาส ใส่ได้หลายสไตล์ ใส่กับเสื้อสายเดี่ยวหรือชุดแสกสายเดี่ยวกางเกงยีนได้หมด ออกงานไม่อายใคร เป็นงานแนวผ้าชีฟองบางๆ เป็นเสื้อทรงเหลี่ยมนะคะ เก๋ๆ ตรงแขนผ่าขาดทั้งสองข้าง แขนสั้นข้างยาวข้าง หรือเราจะนำในส่วนของชิ้นหน้า ไปไว้ในด้านหลังไขว้ผูกเป็นโบก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกใส่ตามแบบและตามดีไซน์ที่เราชอบ ผ้าที่จะนำมาตัดเป็นผ้าหน้ากว้าง 46 นิ้ว ใช้ผ้าจำนวน 1.5 เมตร หรือ 1 เมตรครึ่งนะคะ การตัดเย็บไม่ได้ยุ่งยาก สามารถสร้างแพทเทิร์นเสร็จ ครั้งเดียว